โจทย์คือได้ผ้าปักมา2เมตร ผ้าพื้น4เมตร ผ้าซีทรู 6เมตร นอกนั้นก็เป็นซับใน แล้วเราจะทำยังไง เริ่มเลย ข้างล่างก็เป็น C2 แบบนี้ ข้างบนก็เขาขอมา อันนี้เขาขอมาต้องให้ได้เลย ชุดก็ตัดออกมาเป็นที่เรียบร้อย โจทย์ที่เขาให้มาก็คือแขน ใช่ไหม แขนที่ว่าเหมือนแบบแต่ว่าใส่แล้วไม่อึดอัด เราก็ต้องทำให้มันดี ส่วนชุดนั้นเราตัดไว้แล้ว ก็ตัดตามปกติของเราตามโจทย์ที่เขาให้มา คือด้านหน้าสั้นขึ้นมาหน่อย เห็น C2 ข้างล่าง โอเคเลย ก็ทีนี้ มันมายากตรงแขน เพราะว่า ผ้าเขานิ่มมาก หนาแต่นิ่ม จะรองอะไรก็รองไม่ได้เยอะ เพราะว่ามันหนาอยู่แล้ว แล้วเจ้าของชุดก็ขอแบบว่าเหมือนแบบ ใกล้เคียงที่สุด แต่ ให้ใส่สบาย โอเค ก็มาวัดรอบไหล่เนาะ ให้มันได้ตามที่เราวัดจากเขามา แล้วก็ค่อยเอามาทำ เราก็หาฟองน้ำมาหนุนเพื่อให้มันได้ตามไซส์ที่เราต้องการ ประมาณว่าฟองน้ำนี่เป็นแขนเขาอะไรอย่างนี้ ก็ค่อยหาผ้าที่เราจะทำนี่ก็คือผ้า เฉียง เย็บกลับ ค่ะ แล้วก็เราก็พยายามว่าข้างหลังให้มันบางที่สุด จะได้ไม่ต้อง ไปกองอยู่ตรงนั้น จีบก็มีแต่ข้างหน้านะคะ โอเคค่ะ ช่วยกันทำ <laughs> 2คนกับช่าง ไม่งั้น มันไม่ทัน แต่บอกตามตรงว่าหุ่นนี้ค่อนข้างยาก เพราะว่ามันไม่ได้ตามไซส์ของมาตรฐาน body ของคนอาหรับ เนี่ยติดเข็มหมุดทำพอเป็นตัวอย่างให้ช่างเขา เดี๋ยวเขาก็เอาไปทำต่อจนเสร็จ เพราะว่าเราได้กะ ไซส์ไปเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ชุดนี้รับไปแล้วนะคะ ลองแล้วก็เอาไปเลย เป็นชุดของอีกวันหนึ่งของเจ้าสาวค่ะ ชุดงานเลี้ยง งานเลี้ยงระหว่างครอบครัวอะไรประมาณนี้ เขาก็ ส่วนมากเขาก็จะใส่สีทองกัน เพราะว่า ก็ใส่ทองอ่ะเนาะ งานวันนี้เขาจะใส่ทอง คือจะเอาทองมาโชว์เยอะที่สุดแหละ เนี่ยทองก็จะมาเป็นเซตเป็นเซตอย่างนี้ สมัยก่อนนี่แม่เจ้าบ่าวจะลากเข้างานแต่งงานนี่เป็นกระเป๋ากระเป๋าเลย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ละ เขาก็ใช้วิธีโอนเงินเข้าบัญชี ของใครก็แล้วแต่ฝ่ายเจ้าสาวที่ เจ้าบ่าวเขาได้มา โอเคเลย ก็เรียบร้อยไปเดี๋ยวนี้อะไรก็ สะดวกไปเนี่ยแบบของเขาชุดมาทำกันอีกข้างนึง เนี่ยเราจะกัดเข็มหมุดเอาไว้ให้ เรียบร้อยเลย กะที่มาร์คที่หมายอะไรให้ช่างเผื่อว่าช่างเขาเอาไปทำมันจะได้ไม่ยุ่งยาก แล้วเวลามันผิดมันพลาดอะไรมา เราก็จะได้ไม่ไปโทษช่างเขาว่า เออ นี่ทำออกมาไม่ดีไม่สวย เพราะว่าเรา ได้มาร์คให้เขาแล้ว มันก็ง่ายแก่การทำ เพราะว่าช่างเขาไม่ได้เรียนมาโดยตรงเนาะ เราก็ต้องทำให้มัน ให้มันเข้าที่เข้าทางหมด ให้เขาเอาไปทำ มันก็ง่าย แล้วอีกอย่างพอเราทำอย่างนี้ เพราะเราเป็นคนรับงานมา เราก็ต้องรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้ว เนี่ยก็ตัดส่วนที่เกินที่เหลือออกไป บ้าง ไม่ใช่ว่าเอาไปจุ้มพุกไว้ตรงนั้นให้เขา แล้วช่างเขาไม่รู้เนาะ ถ้าเราไม่ตัดออก เขาก็จะเอาหมกไว้ข้างในนั่นแหละ เพราะว่าเขาก็กลัวว่าถ้าตัดออกแล้วเดี๋ยวเกิดชุดมีปัญหามันจะแก้ไขไม่ได้ เขาจะคิดว่าเราอ่ะยังต้องการส่วนนั้นอยู่ พอเรากะได้ที่แล้ว เราก็ค่อยมาเนา มาร์กกันนะ มาร์กว่ามันจะ ไปถึงไหนอะไรเงี้ย เพราะว่านี่เราทำแขนเราเอาไว้ข้างนอกไง เพราะว่าถึงเวลาจริงๆแล้วช่างเขาต้องเอาไปไว้ข้างใน เพื่อความ เรียบร้อยสวยงามเนาะ เนี่ยทำให้มันเหมือนกันคล้ายๆกันทั้งสองด้าน ไม่ใช่ว่าคล้ายๆให้มันเหมือนกันเลย <laughs> แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้สายวัดวัดสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ต้องวัดเอาว่า กี่เซน กี่กระเบียดอะไรอย่างนี้ แต่ของเรา เราก็กะด้วยสายตา แต่พอเวลาเอาไปทำจริงๆ เราก็บอกช่างนะว่าให้วัดดู ว่ามันข้างละกี่เซนอะไรก็ว่ากันไป เขาก็ทำตามอะค่ะ ก็โอเคเนาะ ให้เขาเอาไปทำต่อ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จแล้วนะคะ ก็อธิบายแบบกันเรียบร้อย ลูกน้องเขาก็จะเอาไปทำต่อแล้วค่ะ อันนี้คือส่วนข้างล่าง เป็นผ้าซีทูปัก ทั้งลูกปัดทั้งคริสตัล และก็ปักฉลุ เราก็ต้องเอาไปแยกเนาะ แปะติดผ้าให้มันได้ทั่ว ทั้งตัวทั้ง ตัวกระโปรงข้างหน้าข้างหลังให้มันทั่ว แยกให้มันห่างออกจากกัน แล้วก็ ตัดเลาะเอาผ้าซีทูออก มันก็จะเหลือแต่ผ้า ปักเน้นๆกับผ้าพื้นที่เขาให้มา ก็เนี่ยได้ครบหมดค่ะ โอเค ชุดนี้สวยนะคะ ลองแล้ว รับไปแล้ว จ่ายเงินแล้วเรียบร้อย ค่ะ ขอบคุณที่ดูกันเนาะ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์กันบ้างนะคะ กดกระดิ่งด้วยก็ยิ่งดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ